สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย ฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะ มีทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ ถ้าผู้ใดสิชอบไปฮานอยก็มาติดตามกับทางช่องของมาดามเนาะ ฮานอยจะมี 7 เซียนดังให้มาทุกวันแล้วก็สรุปทุกวัน เอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆไปเราไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเข้าจะปังอีกไหมเพื่อนให้เป็นหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เน้นเน้นรอบให้พร้อมเนาะอ่ะไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของซองสุวรรณเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณฮานอยเมื่อวานเข้าไปสองรอบเนาะเพราะว่าของซองสุวรรณเน้นรอบ VIP ก็เข้าไปรอบ VIP เด้อค่ะ 0880 ตัวเน้นตัวเจาะเนาะแล้วก็รอบพิเศษก็เข้าไป 1991 เข้าสองรอบเมื่อวานดีใจกับคนที่ตามเนาะค่ะ คนที่ได้คนที่ปัง แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังเข้ามาไปต่อเนาะค่ะเนาะเรามาไปต่อ ว่าเป็นของซองสุวรรณจะพาไปอีกบ่อย่าลืมเข้าไปเบิ่งรัฐบาลลาวนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแล้วก็วันนี้จะสรุป7เซียนดัง รัฐบาลไทยสูตรเต็มให้เด้อค่ะรอติดตามชมเนาะแล้วก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องประกาศ FC ทุกท่านเนาะที่เข้าไปเห็นช่องนั่นช่องนี้แล้วเพิ่นเอาเลขของทางช่องของมาดามไปโปรโมทไปลงช่องเพิ่นเนาะอย่างเลขยอกล็อกกิ๊กพารวย เข้าสามตัวตรงๆลาวพัฒนา เพิ่นก็สิเอาไปช่องนั่นช่องนี้เพิ่นเข้ามาคือ FC เข้ามานี่ล่ะค่ะ แต่เพิ่นมีช่องของเพิ่นเนาะเพิ่นเข้ามาเอาโดยบ่ได้รับอนุญาตบางท่านบางคน แต่บางท่านบางคนก็มาขอด้วยดีก็บ่เป็นหยังเนาะแต่อย่าไปหลงเชื่อโอนตังหรือ ไปเชื่อที่เพิ่นเว้าเพิ่นบอกเนาะเพราะว่าล็อกกิ๊กพารวยเขามีช่องของเขาโดยตรงอยู่แล้วคันผู้ใดอยากเข้าไปติดตามชม ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ล็อกกิ๊กพารวยช่องของเพิ่นเนาะ แล้วก็ช่องหลักคือของมาดามคำนวณคือช่องนี้พ่อแม่พี่น้อง ช่องมาดามคำนวณชาแนล แล้วก็มาดามคำนวณ2ที่ลงมาตลอดแล้วบ่เคยไปเอาของผู้ใดมาลง เอาแต่ของเซียนเซียนเจ้าของที่เคยอยู่นำกันมาเนาะ ฝากไว้พ่อแม่พี่น้องเพื่อบางท่านบางคนเข้าไปลงโลลงโหลดเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดล่ะภาษาลาว เพิ่นเข้ามาเอาไปลงทางช่องเพิ่นเนาะ คือเว้าง่ายๆก็คือลักขโมย <laughs> คันเป็นภาษาไทยแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ คันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ เพิ่นมาลักเอาไปนั่นนะ แล้วเพิ่นก็ คันมาลักเอาไปแล้วก็โปรโมทให้เพิ่นนำแหน่เด้อ ว่าเพิ่นมีช่องของเพิ่นอยู่เด้อค่ะ เห็นใจกันแหน่เนาะ คันผู้ใดบ่อยาก เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ บ่อยากใช้สมองตัวเองเนาะ ยืมสมองของคนอื่นใช้น่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โปรโมทให้เพิ่นนำแหน่ คันของเพิ่นเข้าของเพิ่นปังก็ว่าเพิ่นมีช่องมีหยัง เว้าให้เพิ่นนำแหน่เนาะ เว้าเจ็บแหน่จักหน่อยอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าได้ข่าวมาหลากหลายอย่าง คันพากันเอาของเพิ่นไปก็โปรโมทให้เพิ่นนำแหน่ คันของผู้ใดเข้า จั่งของเซียนหนุ่ม จั่งของเลขล็อกกิ๊ก เลขมีที่มา ซองสุวรรณ คันผู้ใดเอาไปก็บอกแหน่ว่าเอาจากทางช่องของมาดามเนาะ ให้เพิ่นได้เข้ามาติดตามนำทางช่องของมาดามนำแหน่ โปรโมทให้กันนำ เห็นใจกันเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันกันไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เอามาฝากทางอันฮานอยเด้ เว้าเรื่องลาวพัฒนา แต่ว่ามาฝากทางช่องฮานอย <laughs> แล้วก็สิไปสรุปให้พ่อแม่พี่น้องทางลาวฟังอยู่ ลาวพัฒนา อ้าว บาดนี้เฮามาติดตามฮานอยไปด้วยกันเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้หลากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้เว้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คันไปสะกิดจิตใจผู้ใดที่ฟังบ่ม่วนบ่เพราะบ่พริ้งในหูก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความเป็นจริงมาดามที่เอามาเว้าเนาะ เห็นใจผู้เพิ่นใช้สมอง ใช้ปัญญาคิดค้นแนวทางออกมาเนาะ แล้วบางท่านบางคนเพิ่นก็เอาไปแบบสบายสบายจั่งซี้นะ ก็โปรโมทให้เพิ่นนำแหน่ เห็นใจกันเนาะค่ะเนาะ เอาอย่าไปหลงเชื่อแล้วโอนตังหรือฟังให้ดีซะก่อนว่าเพิ่นมาจั่งใดแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่บางท่านบางคนเพิ่นอยู่ในช่องนั้นเบิ่งแต่ช่องนั้นเพิ่นก็อาจจะบ่รู้ว่าเลขของแต่ละเซียนมาจากช่องใดแท้เนาะ แต่ว่ามาดามก็บ่เคยเข้าไปเอาในช่องใดมาลงเด้พ่อแม่พี่น้อง นอกจากเพิ่นให้มาโดยตรงเนาะ ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นคนดีดอก แต่เรามีสัจจะในใจ การลักขโมยคือเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อ่ะแคปหน้าจอบัดนี้คันผู้ใดสิตามของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย8กับ0 2ตัว4หาง เน้นรอบ VIP คือเก่าเด้อค่ะเด้อ2ตัว4หางก็จะมี81 82 01 02 เบิ้ลก็จะเป็น88 00 3ตัว4 3ตัว3หางก็จะมี801 802 880เด้อค่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ2ตัวเน้น2หาง81 8 81แล้วก็01เด้อค่ะ3ตัวเน้นหางเดียวอุ้ย3ตัวเน้น2หางขอโทษขอไป3ตัวเน้น2หาง801 802เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใครเนาะยังไงก็กราบขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบปกติเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นรอบปกติกับเขารอบปกติเด้อพ่อแม่พี่น้องรอบปกติของเซียนหนุ่มเข้าไปที่6556เนาะวันนี้มาติดตามชมต่อว่าของเซียนหนุ่มเสียเข่าสิปังสิพานอีกไหมรูดเอาปาดเมื่อวานนี่ไปเฮ็ดของเพิ่นว่าเป็นลาวพัฒนาพะนะเขียนไว้น่ะหน้าตาเสยชัดเจนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันที่จริงแล้วเป็นฮานอยเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมาดามเป็นหลายกักอยู่เป็นฮานอยค่ะฮานอยเขียนผิดทั้งลาวทั้งน้อยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งใส่สมองหลายอย่างหลายเนาะแคปหน้าจอค่ะวันนี้ไม่ผิดเนาะเป็นฮานอยรูดสีน้อยของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้0กับ2 2ตัว6หาง2ตัว4หาง01 02 21 23เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง0 1 2 0 1 3 0 0 2เด้อค่ะ2ตัวเน้น3หาง01 02แล้วก็21เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช.เชษชัยเนาะค่ะ ของช.เชษชัย เข้าไปรอบปกติ เพิ่นเน้นรอบปกติก็เข้าปกติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปที่ 69 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ วันนี้จะมาอีกไหม เอาถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับ วันนี้จะมีแต่ฮานอยเนาะ ช.เชษชัยให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 8 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 4 8 4 8 5 3 4 3 5 เบิ้ลก็จะเป็น 8 8 3 3 3 ตัว 3 หาง 8 8 3 4 8 3 5 8 8 3 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 3 หาง 8 4 3 4 3 5 3 ตัวเน้นหางเดียว 384 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของช.เชษชัยเนาะ แล้วไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะ ของเลขลับนางฟ้าก็ได้ไป2รอบนะเมื่อวาน ไปรอบสามัคคี 58 ตรงๆ แล้วก็ต่อด้วยรอบปกติ 65 วันนี้ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 0 กับ 1 2 ตัว 6 หาง 09 01 02 19 12 13 เบิ้ลก็จะเป็น 00 11 3 ตัว 4 หาง 019 012 013 001 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 09 01 19 13 3 ตัวเน้นหางเดียว 019 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา เข้าไปรอบพิเศษ 13 ตรงๆเนาะ วันนี้มาจับตามอง เพิ่นให้มาหน่อยแล้วได้บาทนี่เมื่อวานมาดามว่าอย่าให้หลายหลายเลขมีที่มาว่าซั่น เอาคือหมู่เนี่ยนะใจเนี่ยว่าซั่นใจอีหลีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาแหละให้แค่4หางนะคะ เลขมีที่มารูด4หน่อยวันนี้0กับ2 2ตัว4หาง 03 04 23 24 เบิ้ลก็จะเป็น 00 22 3ตัว3หาง 023 024 020 นะคะ 2ตัวเน้น3หาง 03 04 23 แล้วก็ 3 ตัวเน้น 2 หาง 023 024 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ ต่อไปเป็นของล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ที่มาดามเว้าไปกะคงสิเข้าใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเลขล็อกจิกเนาะ เพราะว่ามาดามขึ้นหัวข้อที่เว้าเรื่องว่าผู้มาแอบอ้าง ผู้มาเอาไปนั่นล่ะเนาะ อ่ะ ว่าจั่งใดก็ได้ ชาวโลกด้วยกันวุ่นวายพ่อแม่พี่น้อง ของเลขล็อกจิกให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 5 2 ตัว 6 หาง 36 37 38 56 57 58 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 3 ตัว 4 หาง 356 357 358 335 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 37 38 56 57 2 3 ตัวเน้น 2 หาง 356 358 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคนะคะ แมวน้อยนำโชคบ่ผ่านเนาะ ขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปใหม่ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 6 2 ตัว 6 หาง เออ 2 ตัว 4 หาง 30 แล้วก็ 66 35 แล้วก็ 68 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 3 หาง 30 35 68 นะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชค ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ของมาดามกะบ่ผ่านเด้อ มื้อวานขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ มาดามให้วันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 24 252 24 25 45 46 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 245 246 224 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้นแค่ 2 หาง 25 45 3 ตัวเน้นหางเดียว 245 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะ กราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านมื้อวานเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่เนาะ อาจจะไปเนาะ เอา มื้อวานของน้องสำลีเพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะ วันนี้ให้มาแล้ว น้องสำลีให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 6 กับ 3 2 ตัว 9 หาง 63 69 73 34 60 94 62 30 33 นะคะ 3 ตัว 3 หาง 263 769 473 2 ตัว 5 หาง 63 69 73 34 60เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะ เอา <laughs> แมวน้อยนำโชคนะ <laughs> น้องสำลีเนาะค่ะ ถ้าใครจะตามของน้องสำลี แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี วันนี้ขอให้ได้ไปฮานอย สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อเจอกันพรุ่งนี้นะคะฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ